สาวลาวไปไทย คนลาวไปไทย ส่วนหลายก็ไปเฮ็ดอาชีพเดียวกันนั่นแหละ อันเดียวกันอาชีพที่เพิ่นว่าก็คืออาชีพไปเป็นกะลี่ไปเป็นขายโตว่าซั่นเนาะคอมเมนต์หั้นนะคอมเมนต์เขาคอมเมนต์มานี่หลายเดะ คืออันนี้มันจริงบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือแบบว่าอันคนที่มีความคิดแบบประมาณว่า ถ้าแบบว่าคนลาวหรือว่าเป็นส่วนหลายจะเป็นผู้หญิงดอกเนาะที่ว่าถูกแบบว่าถูกถูกแบบว่าบูลลี่แบบนี้หั้นนะในความคิดมันมันเป็นแบบใดคือแบบว่าคิดว่าแต่ละคนต้องมาแบบมาเป็นกะลี่หรือว่ามาขายโตหยังแบบนั้นนะเอายกตัวอย่างถ้าสมมุติว่าเขาจะมาเฮ็ดแบบนั้นแท้มันก็เป็นเรื่องของเขาบ่แม่นหวะเนาะเฮาสิไปเว้าไปอิหยังอาชีพเขาอาชีพไผอาชีพมันเฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนไผแล้วก็จบแม่นบ่แต่ละคนเนาะและเป็นหยังคือแบบว่ามีตรรกะแบบว่ามีอคติกับคนที่แบบว่ามาเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วก็แบบว่าเออต้องแบบว่าจั่งซั้นจั่งซี้อะไรทำไมหยังแบบประมาณนี้หั้นนะเนาะคืออันนี้จริงอยากจะบอกว่าคือตอนที่จริงแบบว่าเออเป็นเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่ลาวจริงก็เป็นพนักงานคนหนึ่งเนาะเป็นพนักงานถามว่าเป็นหยังคือว่าเลือกออกจากเป็นพนักงานอันมีเกียรติมีอิหยังที่คนอยากเป็นคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าหยังแบบประมาณนี้หั้นนะคือมาไทยมาไทยจริงก็ไปๆมาๆเนาะไปๆมาๆคือจริงจะเอาคือแต่ก่อนตอนตอนที่จริงอยากเป็นครูจริงก็แบบว่ามักเอาเครื่องอะเนาะเอาเครื่องไปขายและส่วนหลายที่เขาเบิ่งน่ะเนาะเบิ่งคือแบบประมาณว่าถ้าผู้หญิงลาวผู้สาวลาวเที่ยวมาไทยคือหนึ่งเจ้าต้องมีแฟนเป็นคนไทยหรือแบบหรือบ่ก็ต้องมีคนเลี้ยงแล้วก็เจ้าเจ้าเจ้าก็ต้องเที่ยวมาหาหยังแบบประมาณนี้สินะเนาะและสองเจ้าก็ต้องมาเฮ็ดอาชีพที่แบบว่าเออไปอยู่ตามร้านตามคือร้านนี่แม่นเขาเขาหมายถึงว่าแบบร้านคาราโอเกะเดะอีหลีจะเป็นแบบนี้นะคือแบบว่าเขาจะคิดแบบว่าแบบปนกันไปเลยหั้นนะคือแถวอันสังสังคมแถวบ้านข้อยคือกันถ้าถ้าแบบว่าผู้ใดมาไทยคือต้องต้องความความหมายเขาคือคือต้องมาเป็นกะลี่มาเป็นขายโตหยังแบบประมาณนี้นะเป็นหยังต้องมีตรรกะแบบนี้ต้องต้องมีความคิดแบบนี้วะเนาะอันนี้เราบ่เข้าใจ
นิสัยคนลาวบางคนนะทุกคน คนลาวบางคนนี่ก็เริ่มจะเป็นเหมือนเขมรขึ้นทุกทีนะ ชอบดูถูกคน ชอบเหยียดคนนะครับ คือชอบบูลลี่ดูหมิ่นดูแคลนนะ ชอบเอานิสัยเขมรมาใช้นะครับ ก็โดยเฉพาะเห็นคนที่มาในประเทศไทยเนาะ ผู้หญิงลาวที่อาจจะหน้าตาดีหน่อยมาประเทศไทย ก็หนึ่งจะถูกมองว่ามาเป็นสาวขายบริการ มาเป็นสาวร้านคาราโอเกะ สองก็มองว่ามาเป็นเมียคนไทยนะครับ ก็คือผมจะบอกอย่างนี้นะครับทุกคน ผมก็ไม่ได้โลกสวยขนาดนั้นหรอก ผมเชื่อว่ามันก็อาจจะมีนะ มันมี และมันก็มีทุกประเทศนั่นแหละ ผมบอกเลย มันมีทุกประเทศนั่นแหละ ผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งเนาะ ที่ก็รู้เรื่องนี้ แต่มันไม่ได้ทั้งหมดนะครับ และก็ไม่ได้บอกว่าส่วนมาก ก็คือน้องคนนี้เขาก็น้อยอกน้อยใจเนาะ อาจจะถูกคนลาวหลายคนแบบว่าพิมพ์คอมเมนต์แบบเอามาในเชิงบูลลี่เหยียดเงี้ย เธอก็เลยออกมาบ่นออกมาพูดถึงอธิบายให้ฟังเนาะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยอยากจะทำในอาชีพนี้นะ ผมเชื่อว่าต่อให้เขาอยากทำผมมองว่า เราก็ไม่รู้จะไปเหยียดเขาทำไม เนาะ มันมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะถ้าเกิดผิดกฎหมายเขาก็โดนจับ นะครับไม่รู้จะไปเหยียดเขาทำไม นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นญาติพี่น้องใครก็ตักเตือนผมว่าอย่างนั้นนะ ก็คือการเหยียดแบบเหมารวมอ่ะมันเป็นสิ่งที่ คนมันรับไม่ได้ เนาะเหมือนกับโยนผิดให้ทั้งหมด อย่างเงี้ยถ้าเกิดอยากจะพูดก็พูดเป็นตัวบุคคลที่คุณไม่ชอบไปก็อาจจะว่าอีกเรื่องหนึ่งแต่จริงๆแล้วก็มันเป็นสิทธิ์ของใครของมัน นะครับคือสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือคนลาวจำนวนหนึ่งอ่ะ บางส่วนอ่ะ ชอบเอานิสัยเขมรมาก็คือชอบเหยียดชอบดูถูกนะครับก็เหมือนคนเขมรที่ชอบดูถูกคนไทยทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าไทยหรือแย่ไปกว่าไทยด้วยซ้ำก็เหมือนกัน คนที่ดูถูกคนที่เหยียดเนี่ยส่วนมากก็อยู่ที่บ้านนะ คนที่แบบว่าไม่ยอมเปิดใจให้ใครอคติล้วนๆแล้ว เห็นคนเขามาอย่างเงี้ย ถ้าคนได้ดีไม่ดีโอ้โหยิ่งโดนใหญ่เลย นะโดนใหญ่เลยโดนเหยียด อ่าดูถูกอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ใช้คำแบบอ่าที่ไม่ดีให้คนฟังเนี่ยรู้สึกถูกทำร้ายจิตใจ เนาะให้คนที่ฟังเนี่ยเสียอกเสียใจน่าจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือน เอานิสัยคนเขมรมาใช้อ่ะ ผมเลยไม่ชอบเท่าไหร่นะครับทุกคน ที่มาเม้นว่าให้คนลาวมาประเทศไทยอ่าต้องไปทำงานเป็นสาวบริการเป็นสาวคาราโอเกะอ่าไปเป็นเมียคนไทย ก็เป็นอะไรไปถ้าเกิดเขามาเป็นเมียคนไทย นะ ก็ถ้าเกิดเขามีความรักต่อกันมันก็เป็นได้ นะครับ มันมีหมดนะฮะ มันมีหมดโลกใบนี้มันมัน ก็คบค้าสมาคมหากันมันก็เกิดขึ้นได้หมดแหละครับ มันความคำว่ามนุษย์นะฮะมันมันเป็นได้หมดทุกอย่าง นะครับแต่ผมมองว่าหลักๆเลยคนลาวมาประเทศไทยเนี่ยเขามาหาเงิน และที่สำคัญนะ มาเป็นแรงงาน มีทั้งหมดแม่บ้านร้านอาหารไปดูเลย มีทั้งหมดนะในร้านอาหารนี่คนลาวเยอะที่สุดเลยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย นะครับ แม่บ้านนี่ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ก็ตาม โรงงานก็มี คือมีหมดคนลาวก็ทำหมดหลายตำแหน่งนะครับ อาชีพกรรมกรนี่แหละคนลาวเนี่ย บอกเลย เพราะฉะนั้นบางคนเขาก็ได้ได้รายได้ดีนะโดยเฉพาะแม่บ้านเนี่ยผมบอกเลย เป็นรายได้ที่ดีมากๆเลี้ยงน้องอ่าเขาเรียกว่า เอออยู่กับคนชราอย่างเงี้ยนะ อ่าคนชราคนแก่คนป่วยอะไรเงี้ย ได้เงินเดือนเยอะมากๆสองหมื่นสามหมื่นมีอันนี้เคยสัมผัสมากับตัวฮะ เยอะกว่ากรรมกรโรงงานทั่วไปด้วย แล้ว ลองคิดดูเงินเดือนขนาดนั้นกินอยู่กับนายจ้างอ่ะ พวกเขาซื้อรถได้นะ ซื้อรถใหญ่ซื้อรถกระบะเนี่ย สร้างบ้านได้นะ นะใช้เวลาไม่กี่ปีนะเพราะว่าไม่ได้ใช้เงินอะไรเลย ทีนี้คนเหล่านี้โดนดูถูกอ่ะมันก็ไม่แฟร์กับพวกเขานะก็คือโดนเหมารวมถามว่าคนที่มีทำคาราโอเกะมีไม่มี ผมเชื่อเลยมี นะสาวบริการมีมีอันนี้พูดไม่ต้องโลกสวยฮะ นะครับก็ผมมองว่ามีทุกชาติด้วย นะครับ แต่มันก็เรื่องของเขาเหอะตรงนั้นนะก็อย่าไปพูดแบบเหมารวมว่าเห็นใครมาก็พูดอย่างนั้นเห็นใครมาก็พูดอย่างนั้น มันก็ทำให้คนที่เขาทำงานน่ะคนที่เขาอยู่ในหน้าที่ของเขาตำแหน่งที่ของเขาที่เขาภูมิใจอ่ะ เขาก็น้อยใจไม่พอใจนะครับ ในความเป็นคนลาวเนี่ยที่ชอบดูถูกที่ชอบเอานิสัยคนเขมรมาใช้หรือคนเขมรเอานิสัยคนลาวไปใช้หรือเปล่ายังก็พูดได้นะถ้าคุณเป็นอย่างเงี้ยเนาะ คือผมบอกเลยในยุโรปบางประเทศเขาถูกกฎหมายด้วยซ้ำนะสาวบริการ ถูกกฎหมายด้วยซ้ำ นะครับ คือประเทศที่เขาแบบว่าเจริญแล้วแล้วอะ เนาะเขารู้ว่าอันไหนมัน ถูกอันไหนมันผิดแน่นอนประเทศในแถบเราอาจจะมันมันนอกจากเรื่องของกฎหมายแล้วอาจจะ ประเพณีเนาะจารีตประเพณีต่างๆมันอาจจะไม่ได้ มันอาจจะไม่ไม่เข้ากับเมืองพุทธนะครับ แต่สุดท้ายอ่ะ มันก็ห้ามไม่ได้หรอกเนาะผมว่ามันมันก็ห้าม วิถีชีวิตของคนไม่ได้หรอก นะมันมีหมด เพียงแต่ว่า ถ้าเราอยากจะปราบปรามนะสมมติว่าคนลาวไม่ชอบอยากปราบปรามเรื่องนี้ก็ถ้าเก่งจริงก็ไม่ต้องมาแค่พูดแค่ปากก็จัดการเลยนะด้วยวิธีทางกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับผมมองว่าอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าจะ เอามาพูดเอามาดูถูกเอามาเหยียดทุกๆคนที่มาประเทศไทย บางคนนะ เขาทำงานกับนายจ้างนะงานบ้านเนี่ย นายจ้างพาไปต่างประเทศอ่ะคิดดูนะ มี นายจ้าง พาไปต่างประเทศ ให้เงินให้ทอง นี่เมื่อเขาไปทำอาชีพนี้เขาโดนดูถูกเขาก็จะโมโหไม่พอใจ ในในสิ่งที่คนลาวมาในประเทศไทยเนี่ยเขาได้รับสิ่งดีๆนะ หลายสิ่งหลายอย่างไม่ใช่มาแล้วคุณจะต้องได้งาน บริการอย่างเดียวจะได้ทำงานแบบนี้อย่างเดียว คนไทยอ่ะเขารับทุกงานที่มันไม่ผิดกฎหมาย จริงๆแล้วงานบริการเหล่านั้นผิดกฎหมายนะครับ การที่เป็นสาวคาราโอเกะสาวร้านนี่ไม่ได้นะถ้าคุณไม่ใช่คนไทยไม่ได้นะคุณแอบทำอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณไม่มีไม่ใช่อีกอย่างเรื่องหน้าตาก็สำคัญด้วยอย่างว่า หน้าตาไม่ผ่านนี่ก็ทำไม่ได้งานบริการตรงนั้นนะครับบางทีคนที่บูลลี่เนี่ยอาจจะคนที่หน้าตาใช้ไม่ได้แล้วอิจฉาเขาก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่ใครนะแต่คุณคุณอะ ให้ร้ายบูลลี่ดูถูกคนอื่นคนที่มาทำงานในประเทศไทย โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับเพศแม่ของคุณไปบูลลี่พวกเขา นะครับไปต่อว่าพวกเขา เขาจะทำอะไรก็ช่างเถอะ นะครับที่ประเทศเรามีไหมทำงานบริการมีเหมือนกัน นะมีเหมือนกัน แต่ผมไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่ผมเชื่อว่ามี ถ้าคนไม่โลกสวยก็บอกมี นะ นะครับ มีคาราโอเกะมีร้านมี พูดตรงๆเลย นะ ถ้าหลับหูหลับตาก็บอกไม่มี ถ้า พูดความจริงก็คือมี เนาะ ทุกประเทศ เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกคน นะครับ อย่าเอานิสัยดูถูกคน อย่าเอานิสัยคนเขมรมาใช้ เดี๋ยวคนไทยเขาจะเกลียดนะ เดี๋ยวคนไทยเขาจะเกลียดเอา แค่นี้แหละ เนาะ ก็เห็นมาบ่อย เห็นมาหลายคนหลายครั้งในคอมเมนต์ ของผมไม่มีหรอกนี้ผมเป็นผู้ชายเนาะ เพราะผมเป็นผู้ชายไม่มีคอมเมนต์แบบนี้ นะครับ แต่จะมีคอมเมนต์แบบทาสไทยอเมริกัน นะไอ้ขี้ข้ามีเยอะมากครับทุกคน ก็ฝากไว้เท่านี้ครับทุกคน ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม